วันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ได้มีโอกาสติดตามตาเพียรไปสวนป่านายายปานค่ะ นี่ไงป้ายที่เราเขียน วันนี้ตาเพียรได้นำยากำจัดแมลงนะคะ ที่ผสมเอง ผสมจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีต้นไม้อีกสามกระถาง ไปถวายพระครูนิพาธรรมวิจิตร เจ้าอาวาสวัดคลองธรรม ซึ่งวันนี้ท่านพระครูนะคะ ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจัดให้มีการปลูกต้นไม้จำนวน สามร้อย ต้นนะคะ มีต้นทุเรียนพันหมอนทอง ก้านยาว แล้วก็มีต้นกาแฟด้วยค่ะตาเพียรนะคะก็เป็นคนที่เตรียมพร้อมมาก วันนี้ก็แบกจอบมาด้วยค่ะ พอมาถึงก็ได้ทักทายหลวงลุงที่ไม่ได้พบกันนาน ท่านพระครูนะคะได้เตรียมยาลมมามอบให้กับญาติโยมที่มาช่วยงานในวันนี้ ตาเพียรนะคะได้เริ่มงานแล้วค่ะ กำลังขุดดินเตรียมสถานที่ที่จะให้ท่านนายอำเภอบรรพตพิสัย แล้วก็ท่านพัฒนาการอำเภอบรรพตพิสัยได้ปลูกนะคะในระหว่างนั้นนะคะ พระสงฆ์จากวัดต่างๆที่ได้รับนิมนต์ก็เดินทางมายังสถานที่จัดงานค่ะ ญาติโยมผู้มีจิตเป็นกุศลต่างๆก็เดินทางมาไม่ขาดสาย แต่ละคนก็จะนำอาหารหวานคาวนะคะ มาถวายเพลด้วย บางคนนำน้ำดื่มมาถวายหลายแพ็คเชียวค่ะหลายคนนะคะ นอกจากจะนำอาหารมาถวายเพลแล้ว ยังจะนำอาหารคาวหวานมาทำโรงทานเช่นกัน บางก็เหมามาจัดโรงทานโดยเฉพาะนะคะ อย่างเช่นนี่พิซซ่าตรงนี้นะคะ ส่วนดิฉันเองก็บอกทุกคนว่ามาทำบุญค่ะ แต่ก็เน้นวนเวียนอยู่แถวๆโรงทานนะคะ อ่า มีรูปตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าถ่ายไว้เยอะนะคะ จะตัดเป็นอีกคลิปแล้วกัน อ่ามีของประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะก็จะทยอยยกอาหารหวานคาวไปจัด นะ แล้วก็เมื่อถึงเวลาก็ได้เริ่มพิธีสงฆ์นะคะ เมื่อถวายเพลและรับพรเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นจิตอาสาพระราชทานนะคะ เป็นกลุ่มผู้นำชุมชนบ้านคลองคตนะคะ ก็ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ตามบริเวณต่างๆในสวนป่า และนี่ค่ะ ท่านมานะไทยงามศิลป์นะคะ พัฒนาการอำเภอบรรพตพิสัย และทีมพัฒนาชุมชนอำเภอบรรพตพิสัย ได้ร่วมปลูกต้นทุเรียนด้วยเช่นกันค่ะ พระครูนะคะ ได้แบ่งต้นไม้ให้ตะเพียนไปปลูกที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็เห็นความสามัคคีของคนในชุมชนนะคะ พระครูนิพาธธรรมวิจิตรเจ้าอาวาสวัดคลองธรรม ท่านก็มีความมุ่งหมายที่จะให้ลูกหลานญาติโยมหรือผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะคะ ได้มีผลไม้ตามฤดูกาลไว้รับประทานในอนาคตต่อไป หากมีกิจกรรมงานบุญครั้งคราใด ก็มาร่วมบุญกันอีกเด้อโยมเด้อ สวัสดีค่ะ